เออเพราะอย่างนี้ชัดหน่อย
อ่ะ
อันนี้แม่ครัวเอก
อู้ถ่ายแต่รูปเมียแหละ เห็นไหมเนี่ยถ่ายอาหารเนี่ยอาหารเนี่ย
อาหารอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยเออส่งไปให้หลานสาวหน่อย
เอออร่อยอร่อย
นี่นะครับ
สิ
นี่
ส่งไปให้เฟีย
present สินค้า
ส่งให้เฟียเห็นหน่อยสิ
มาต้องมาปรุงตรงนี้อ่ะ
ชาบูไง
เออเอาน้ำตาลหน่อยไว้นั่นหน่อยปรุงมา
หนูกินอะไรมั่งสิ
น้ำตาลช้อนหนึ่งอะ อะไรอะไรที่มือใช่อะไรล่ะ
เออ
ก็
น้ำส้มสอง
ไม่ได้พี่เขาใช้อยู่
พริกอ่ะ
น้ำส้มอีกช้อนหนึ่ง
อ่ะ
น้ำส้มอีกช้อนพริกช้อนเดียว
ไม่ได้
น้ำปลา
อืมไอเด็กคนนี้
ไม่ไป
ชิมก่อนดิไปใส่นู่นนี่นั่นเฮ้ยเดี๋ยวโดนเตาป่ามอะ
นี่ไงดึงไอ้นี่ออกก็ได้
ชาบูอ้วน ได้ชาบูชิ
น้ำปลามะ
ดึงแล้วก็เอาออกมามันก็มีแต่น้ำไม่ใช่กินนะ
เดี๋ยวมากไปพอ
มาน้ำปลา
เออไปเอาตะเกียบ
เดี๋ยวมาเก็บ
นิดเดียวพอ
อ๋อ
ใช้เป็นเหรอป่าใช้เป็นมั้ย
ไอ้คนไม่
อ่ะ
ต้นเอานี้หมดแล้วเนี่ยถ้วยเล็กๆอยู่ไหนถ้วยเล็กๆอ่ะ
เบลอเลยน้ำซุปอันเนี้ยมันเป็นน้ำซุป
ใส่สลัดนะเด็
อื้อหือ
เออ
ส่งไปให้เฟียสิ
เฟีย
ส่งให้เฟีย
สงสาร
เฟีย
ส่งไปเลย ส่งไปเลย
ส่งส่งไป
นี่คืออะไรอ่ะ
สงสารมัน
ครอบครัวสุขสันต์เฟียเอ้ย
สเต็กทีแรก
เดี๋ยวเฟียมาค่อยกินใหม่
เดี๋ยวเอาไปดูในเดี๋ยวไปดูใน YouTube แล้วกันนะบอก
ส่งไปโน่น
อ่าอ่าสเต็กดูสิอาร์ตอาร์ตดูสเต็กใช้ได้ไหมนั่นน่ะ
ออสเตรเลีย
medium ป่ะ
test test
medium ป่ะ
โอ้มีมีเดียม
เห็นมีมีดไหมคะ
เยี่ยม
เอามิโต้อะ
มือจะทุบทุบทุบเปล่า
เยอะเลยนะไม่ใช่รถไฟนะ
นี่นี่นี่ไงนี่ราดเนี่ยเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวหั่นก่อน
โอ้ย
กินได้เอาพัดใส่นนไง มันบด
นานๆเขาจะ
หั่นอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ดิ
ดูมันจะแท่ง
หั่นแบบนี้มันเป็นไอ้นี่
เอา
เห็นเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เนื้อย่างไอ้นั่น
อีกอีก
ลาวอีสาน
สเต็กมันต้องหนากว่าใช่ไหมล่ะ
ร่วงเหรอ
นี่ค่ะ
เนี่ยนี่แหละ
ปาน แม่ให้ฟ้าเล่น
โอ้ย
ปล่อยมันเถอะ มันจะยาก
เอือมแล้ว
กินแล้ว
เอือมแล้ว
อร่อยอยู่นะ
หืมลองไหมแม่
นี่อร่อยนะ
นี่ไง
อะไรอร่อย
นี่
เนื้อสเต็กก็เหรอ
เนี่ยที่อาร์ตทำอ่ะ
มันบด
ซอสซอส
มันบด
ไม่ใช่ไอ้นี่นี่
KFC
เดี๋ยวไอ้ก็มาเปิดร้านสเต็กตรงนี้ได้สิ
มันบด KFC
เอ้ยเอ้ยฟ้า แล้วที่มันสีมันดำๆพ่อใช้อะไร
อะไรอยู่มอง
เวลาเราไปกินตามร้านเนี่ย
ไม่ดิ
ที่บ้าน